สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้ผมมาภารกิจที่จังหวัดมุกดาหารนะครับนู่นครับผมจะพาดูสะพานไทยลาวนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง สะพานไทยลาวจังหวัดมุกดาหารนะครับแหล่งที่สอง นะครับ อันนั้นจะเป็นเรือหาปลานะครับของชาวบ้านนะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นพวกปลากระชังนะครับเห็นไหม อันนั้นจะเป็น ฝั่งลาวนะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นฝั่งลาวนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นเรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้จะเป็นปลากระชังของพี่น้องชาวไทย นะครับโอ้เยอะครับพี่น้องน้ำโขงกำลังขึ้นนะครับพี่น้องครับ น้ำไม่น้ำจะขุ่นนะครับเพราะว่าน้ำมัน น้ำป่าไหลหลากมันจะขึ้นทุกวันนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลานิลนะครับปลานะครับ ที่เอาขึ้นมาไว้ขายนะครับ เราจะเป็นฝั่งลาวนะครับ สวยครับพี่น้อง ถ้ามีโอกาสผมจะไปเที่ยวประเทศลาวอยู่นะครับพี่น้องครับ มีโอกาสนะครับ นู่นครับ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับพี่น้อง ไม่ได้เอาไม้ ไม่ได้เอาขาขาโทรศัพท์มานะครับใช้มือ นะเพราะว่าผมก็ ได้ถือเอานะพี่น้อง ยังไงเราผมพาดูกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้จะสั้นๆนะครับ ดูกันไปนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องฝากไว้แค่นี้ครับ กับบรรยากาศริมโขงตอนเย็นๆนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย
แบงค์คอฟฟี่กาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผง ส่วนผสมหลักของแบงค์คอฟฟี่ รากปลาไหลเผือก